สวัสดีครับวันนี้ผมมานะชัยนำเหรียญชนิดราคาห้าบาทและชนิดราคาสิบบาทนะครับเป็นเหรียญที่ออกในช่วงสมัยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพ่อหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ เป็นเหรียญที่เราใช้หมุนเวียนในชีวิตประจำวันเรานะครับ เป็นเหรียญห้าบาทเหรียญสิบบาทปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสองนะครับ ก็เป็นถือว่าเป็นเหรียญยุคแรกๆที่ออกใช้งานนะครับ ปัจจุบันก็อายุเหรียญก็สามสิบกว่าปีแล้วนะครับทั้งสองแบบนะครับ ก็หวังว่าเหรียญเก่าๆอย่างนี้จะเริ่มมีราคานะครับสำหรับเหรียญสิบบาทปีสามสองนั้นเริ่มมีราคาแล้วครับ มีราคาเพราะว่า แม้จะผลิตเยอะนะครับแต่ว่าด้วยผ่าน การเวลาที่ใช้งานมานานนะครับ และปัจจุบันก็เป็นอยู่ในช่วงสมัยรัชกาลที่สิบแล้วทางราชการทางกองกษาปณ์ก็เริ่มเก็บเหรียญของพ่อหลวงรัชกาลที่เก้าแล้วนะครับ ปีสามสองปี สามสองสำหรับเหรียญห้าบาทปีดังก็คือปีสี่ศูนย์ปีสี่หกนะครับ เหรียญสิบบาทปีดังตอนนี้เลื่อนมาเป็นชุดปีสี่หนึ่ง สี่สองนะครับ เพราะถ้าเก่ากว่านั้นดังกว่านั้นก็หากันไม่ได้นะครับ ก็มาเล่นปีใหม่กันแล้วคือสี่หนึ่ง สี่สองนะครับ เหรียญห้าบาทที่ยังดังอยู่ก็คือปีสี่ศูนย์ปีสี่หก ขึ้นหลักพันทั้งคู่นะครับ เหรียญสิบบาทปีสามหนึ่งก็แพงนะครับ ปีสามหนึ่งแพง ท้ายนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนสมาชิกทุกท่านที่กดติดตามนะครับขอบคุณครับ